เมื่อสัก 80-90 ปีก่อนนะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นะมี หลวงพ่อรูปหนึ่งนะ มีชื่อเสียงมาก ชื่อหลวงพ่อคง เพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์นะ มี ชื่อเสียงด้านอิทธิปาฏิหาริย์แล้วก็เรื่องคาถาอาคม นะ ทั้ง ไสยเวทหรือพุทธศาสตร์นี่ท่านก็ แคล่วคล่องช่ำชองนะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหา ไปกราบท่านเยอะ ส่วนหนึ่งก็หวังวัตถุมงคลด้วยนะเพราะว่า แหวนก็ดีเหรียญก็ดีตะกรุดก็ดียันก็ดีของหลวงพ่อคงนี่ นะ ก็ว่าขลังมากนะ เป็นวัตถุมงคลชั้นดีเลย ทุกวันนี้ก็ยัง มีค่ามีราคาอยู่ ท่านวัดของท่านนี่อยู่ในอำเภอ สนามชัยเขตนะ อยู่กลางป่าเลยเพราะสกอนเนี่ยสนามชัยเขตก็คือป่านั่นแหละ มีโยมคนหนึ่งนะเล่าว่า ตอนที่ เมื่อสัก80 ปีก่อนเนี่ย ตอนนั้นตัวเองอายุประมาณ8 ขวบ เป็นผู้ชายนะ วันหนึ่งเนี่ย พ่อก็ชวน ลูก ให้ไปร่วมงานทำบุญอายุครบ106 ปีนะของหลวงพ่อคงนะ106 ปีนะ แสดงว่าท่านอายุยืนมาก ตอนนั้นเนี่ย การคมนาคมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โยมนี่แกอยู่พนมสารคาม ก็เป็นอำเภอหนึ่งนะของฉะเชิงเทรา จากพนมสารคามไปสนามชัยเขตวัด หลวงพ่อคงก็ประมาณสัก40 กิโล แต่ว่าต้องเดินทางเป็นวันเลยนะ ไม่ใช่ด้วยรถนะแต่ด้วยม้า ถ้าไม่ใช่ม้าก็ต้องเดินเอา เพราะว่ามันเป็นป่าทั้งนั้นแหละ ถนนก็เป็นทางเล็กๆนะนึกภาพ ที่จริงอย่าว่าแต่เลยเนี่ยบนหลังเขาเนี่ยก็จะมีถนนขึ้นมาจากแก้งคอนี่ก็30 ปีมานี่เอง ไม่ถึง40 ปีนะ เรื่องนี้ก็เล่าว่าพ่อเนี่ยนะ ก็ เตรียมอุปกรณ์หลายอย่าง เพื่อจะไปงานบุญส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยไทยธรรมนี่แหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เอาไปด้วยคือหอมหัวใหญ่นะ 3-4 พวงเลย ให้เด็กถือเอาไว้ เด็กก็ไม่รู้นะเอาไปทำไมนะหอม หัวใหญ่พวกนี้ แล้วก็ขี่ม้า จาก พนมสารคามเนี่ยไม่นานนะก็เข้าเขตป่าเลย ป่ามันก็เป็นป่าดงดิบเลยนะ ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นใหญ่ๆทั้งนั้น แดดยังส่องไม่ถึงเลยไม่ถึงพื้น ขี่ม้าไปได้สัก ชั่วโมงนึงได้มั้งปรากฏว่าอยู่จู่ม้านี่มันก็หยุดชะงักขึ้นมา แล้วมันก็ยกขาหน้า พอยกขาหน้าเนี่ยนะคนที่ขี่ม้าเนี่ยนะทั้งพ่อทั้งลูกก็ ตกลงจากหลังม้าเลย ม้านี่มันก็ นอนแน่นิ่งนะ พ่อรู้เนี่ยก็เลยรีบบอกลูกว่ารีบเอาหอมหัวใหญ่เนี่ยบี้บด ขยี้นะ แล้วเอาไปทา จมูกของม้า เดี๋ยวนี้เลยนะ เด็กก็ทำตามนะ ม้ามันก็ลุกขึ้นมาเลย พอม้าลุกขึ้นมาทั้งคนนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็รีบขึ้นม้า แล้วก็รีบควบขับเลยนะ ควบขี่ไปเลย เด็กก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะ พ่อบอกว่าเสือ ม้ามันได้กลิ่นเสือนะพอมันได้กลิ่นเสือนี่มันตกใจนะมันแน่นิ่งไปเลย รอให้เสือมากิน แต่ว่า ถ้าเอา หอมหัวใหญ่ไป ทาจมูกมันเนี่ยบดขยี้แล้วก็ทาจมูกมันเนี่ย มันจะดับกลิ่นเสือ นะแล้วก็ทำให้แสบจมูกนะ มันก็เลยตกใจนะเลยต้องวิ่ง วิ่งแบบโกยอ้าวไม่คิดชีวิตเลย เพราะว่า มันแสบจมูกนะ หันหลังไปสักพักเนี่ยปรากฏว่าเห็นเสือตัวใหญ่เลยนะ เสือโคร่งด้วย อยู่ห่างอยู่ข้างหลังมาสัก20 เมตรเท่านั้นนะ แต่มันไม่ได้วิ่งตามนะ มันแค่โผล่มา แต่กลิ่นเสือนี่มันก็แรงพอที่ทำให้ม้านี่มันตกใจ นะชะงักเลย วิ่งไปได้สักชั่วโมงหนึ่ง ม้าก็ทำท่าจะมีอาการเหมือนเดิม มันคงได้กลิ่นเสือข้างทาง ก็ต้องเอาหอมหัวใหญ่นี่นะ บดขยี้แล้วก็ทาจมูกมัน ให้มันวิ่งต่อ ทำเงี้ย 3-4 ครั้งนะ จนกระทั่งถึงวัด นะ วัดสัมป่างามนะของหลวงพ่อคงโอ้อยู่กลางป่าเลย ไปถึงหลวงพ่อคงก็มายืนรอ ก็พูดขึ้นมาว่าเป็นไง นะรู้ว่าจะมานั่นเลยส่งลูกน้องไปรับนะ พ่อของเด็กก็เลยพูดมาว่าเนี่ยโอ้ลูกน้องของหลวงพ่อนี่ ทำมาผมกับลูกนี่เกือบแย่นะ ลูกน้องหลวงพ่อคงนี่ใครนะ อะไรนะเสือโคร่งนะ เสือโคร่งนะ เสือพวกนี้นี่มาดีนะ มันไม่ได้มาทำร้ายคนแต่ว่า กลิ่นของมันเนี่ยนะ ม้านี่ มันทนไม่ได้มันตกใจ คืนนั้นเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกก็นอนพักที่โบสถ์นะ เป็นโบสถ์ไม้สูงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตอนนั้นคืนนั้นก็เป็นคืน พระจันทร์เต็มดวง มองออกมานอกโบสถ์นี่เห็นอะไรชัดเจนหมดเลยนะสว่างเลยรอบโบสถ์ เด็กก็เล่าว่าเนี่ยกลางดึกนี่ปวดฉี่นะ จะออกไปฉี่นอกโบสถ์ แต่พอมองทะลุหน้าต่างโบสถ์เนี่ย ตกใจนะเห็นเสือ 7-8 ตัวเนี่ยเดินรอบ โบสถ์นะ คงเฝ้าระวังหรือว่ามาเดินลาดตระเวนก็ไม่รู้ เด็กนี่ฉี่ไม่ออกเลยนะตกใจมาก แต่เสือพวกนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ มันเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อคง อันนี้ แสดงว่า หลวงพ่อท่านมีเมตตามาก ท่านไม่ได้เก่งในเรื่องคาถาอาคมอย่างเดียวนะแต่ว่าท่าน มีเมตตาสูงด้วย เมตตาของท่านเนี่ยก็ทำให้แม้กระทั่งเสือเนี่ยนะ กลายเป็นเชื่องขึ้นมา แล้วก็ ไม่ทำร้ายคน คาถาอาคมเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของการ มันเหมือนกับฤทธิ์นะที่ไป ดัดแปลงหรือว่าไป บันดาลไปดลใจคนอื่น แต่ว่า จิตใจ นะจะมีเมตตาได้นี่มันต้อง มาฝึกที่ข้างในของตัวนะ ใช้คาถาอาคมไปดลใจคนอื่นนี่อาจจะไม่ยากเท่ากับการที่จะ ดัดแปลงจิตใจของตัวเองให้มีเมตตากรุณา และเมตตาของท่านนี่ก็เรียกว่า เย็นมากนะ สิงสาราสัตว์แม้กระทั่ง สัตว์ที่ดุร้ายเนี่ยเช่นเสือ มันก็ยังเชื่องได้ที่จริงแถวบ้านเราเนี่ยนะ ก็มี คนที่ทรง เมตตาคุณแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่พระนะ ย่าดีนะย่าดีเนี่ย ที่เป็นชื่อตำบล เก่าย่าดีเนี่ย อันนี้ก็ ขึ้นชื่อนะในเรื่องความเมตตา ถึงแม้ว่าเรื่องคาถาอาคมนี่จะไม่เด่นนะแต่เรื่องเมตตานี่ เป็นที่รู้กัน ในหมู่คนแถวนี้นะถ้าเป็นคนเก่าคนแก่ เพราะว่าเล่ากันว่าเนี่ย รอบๆกุฏินะรอบๆเพิงนะหรือกระท่อมเนี่ยของญาติดีนี่ ว่ามี สัตว์นานาชนิดเลยนะแม้กระทั่งจระเข้เนี่ย แต่ก่อนแถวนี้ก็มีจระเข้นะไอ้ลำห้วยเนี่ย ถึงมีชื่อว่านะบ้านนี้ชื่อว่าวังเข้นะ แต่ก่อนนี่มันมีจระเข้จริงๆอย่าว่าจระเข้เลยนะเสือนะหมีช้างนี่ก็มี จนกระทั่งเมื่อสัก 30-40 ปีก่อนนี่ก็ยัง มีร่องรอยอยู่ ญาดีนี่ก็มีเมตตานะ ขนาดเรียกว่า จระเข้นี่ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มันไม่น่าจะรู้ภาษามนุษย์เนี่ยแต่มันก็เชื่องนะ มันก็มานอนอยู่ใกล้ๆกระท่อมหรือบางทีอยู่ใต้กระท่อม ของญาดีเลยอันนี้คนเฒ่าคนแก่เขาว่ากันนะ แสดงว่าท่านนี่มีเมตตาสูงมาก เมตตาเนี่ยนะมัน ถ้าว่าเกิดขึ้นหรือมีขึ้นนะในจิตใจของใครเนี่ย คนที่อยู่รอบข้างนี่ก็รู้สึกสงบเย็นนะ เดี๋ยวว่าแต่คนเลยสัตว์นี่มันก็รับรู้ได้ สัตว์มันรับรู้ถึงความเมตตา เพราะสัตว์นี่มันก็มีจิตมีใจเหมือนกันไม่มากก็น้อย มันก็รู้ว่า ใครที่มี เมตตากรุณาใครที่ คิดร้ายนะ เพราะนั้นเนี่ยจะว่าไปแล้วนี่ นะ ความเมตตาเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ ชี้วัดนะ ถึง ความเจริญทางจิตใจนะของคน นะคนที่ ไม่ว่าจะมีความรู้ หรือว่า มีความสามารถในทางโลกหรือในทางคาถาอาคมเพียงใด มันก็ไม่สู้เท่ากับ ความเมตตา เพราะความเมตตานี่ มันสามารถที่จะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ของเจ้าของก็ได้ ของคนรอบข้างก็ได้ ให้สงบเย็น ที่กรุงเทพเนี่ยก็มีสังฆราชองค์หนึ่งนะ ก็ขึ้นชื่อนะเรื่องความเมตตา ชื่อสังฆราชสุขนะ เป็นสังฆราชสมัยรัชกาลที่2รัชกาลที่3ท่านมีเมตตาสูงมากนะขนาดเรียกว่าไก่เถื่อนไก่ป่าเนี่ย นะ ท่านเรียกนี่ก็มาเลยนะ มา ไก่ป่านี่ปกติมันระแวงคนมาก แต่ว่าสำหรับสังฆราชสุขเนี่ยนะ ไก่พวกนี้มันกลายเป็นเชื่องไปเลยท่านอยู่วัดราชสิทธารามนะ วัดพลับนะ ตอนหลัง ได้รับแต่งตั้งเป็นสังฆราชก็มาสถิตอยู่ที่วัดมหาธาตุ ชาวบ้านก็เรียกว่าสังฆราชไก่เถื่อนนะสังฆราชไก่เถื่อน นะความเมตตาของคนเนี่ย นะถ้าหากว่าบำเพ็ญถึงขั้นนี่ ไม่ว่าสัตว์ ชนิดใดนะ หรือกระทั่งดุร้าย อย่างเสือโคร่งเนี่ยมันก็สยบยอมได้ และที่สำคัญคือว่าไอ้ตัวกิเลสเนี่ยซึ่งมันร้ายกว่าเสือมันร้ายกว่าจระเข้เนี่ย มันก็สยบยอมได้เหมือนกันนะ ถ้ามีเมตตา คนเราเนี่ย ถ้าว่า ปล่อยให้กิเลสครองใจนะ โอ้มันก็ทำร้ายเรายิ่งกว่าเสือยิ่งกว่าจระเข้นะ ยิ่งกว่างูร้ายสิ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถสงบ กิเลสได้ และสิ่งที่สงบได้คือเมตตากรุณา มันก็ทำให้มีความสุขนะ ทั้งตัวเจ้าของเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้าง รวมทั้งสิงสารสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด